เวลาที่เราต้องให้คำปรึกษากับคนที่เขาเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่กระทบใจและรู้สึกเสียใจอยู่นะครับ เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องรู้ก่อนคือเราต้องมีสติเพื่อจะพาเขาผ่านไปข้างหน้าได้ ดังนั้น mindset นะครับวิธีคิดบางอย่างมันจึงจำเป็นมากๆเลย และวิธีคิดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่เราจะต้องรู้ก็คืออารมณ์เนี่ยมันเป็นสภาวะธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันต้องเกิดขึ้นครับ มันจะเกิดขึ้นมันจะตั้งอยู่และสักพักหนึ่งมันก็จะดับไป แต่การดับของมันเนี่ยจะนานจะเร็ว อันนี้แล้วแต่เหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรารู้เรื่องนี้เพื่ออะไร เรารู้เพื่อที่จะเข้าใจนะครับ และทำความเข้าใจและยอมรับความจริงว่าเฮ้ยเวลาที่มีเรื่องกระทบเนี่ยมันเป็นธรรมดามากที่เขาจะรู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ ดังนั้นเราไม่ต้องไปพยายามครับบอกเขาว่าอย่าเศร้า อย่าเสียใจ เพราะนี่มันไม่ make sense คุณนึกถึงคุณโดนตบเพลี้ยเข้ามานะฮะแล้วบอกว่าอย่าเจ็บ ได้เหรอ ก็เจ็บอะมันก็ต้องเจ็บถูกไหมครับ เป็นสภาวะอย่างหนึ่งแต่ความเจ็บนั้นมันจะอยู่สักครู่หนึ่งมันชาๆและเดี๋ยวมันก็จะหายไป อารมณ์ก็เช่นกัน ถ้าเรารู้แบบนี้ครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับเขาและรับรู้รับรองอารมณ์ของเขาได้มากขึ้น โดยที่เราครับนิ่ง ไม่เอาตัวเราเข้าไปอยู่ในอารมณ์นั้น ไม่ไปทุกข์ไปด้วยนะ ไม่รู้สึกแย่ไปด้วย หรือไม่พยายามที่จะแบบ เคี่ยนตีเขาเพิ่มเติมด้วยการบอกว่าอย่ารู้สึกแบบนี้นะครับ เข้าใจธรรมชาติก่อน อย่างที่สองครับ เวลาที่เราเข้าใจธรรมชาติแล้ว เราก็ต้องเข้าใจนะว่าอารมณ์เหล่านี้ครับ มันไม่ใช่อยู่ดีๆ เกิดขึ้นเลยสักทีเดียวนะครับ มัน จะเกิดความรู้สึกนี้ได้เนี่ย มันมาจากความเชื่อหรือความคิดบางอย่างครับ ที่มันสะสม ก่อนหน้านี้นานมาแล้ว ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดวันนี้นะมีใครบางคนมาพูดนะครับ ดูถูก นะคนหนึ่งคน แต่ถ้าเกิดว่าคนหนึ่งคนนั้นครับเขามีความเชื่อนะว่า ทุกคนสามารถที่จะคิดสามารถที่จะเชื่ออะไรก็ได้ ทุกคนมีอิสระ กับอีกคนหนึ่งที่มีความคิดและความเชื่อว่าทุกคนจะต้องเข้าใจฉัน ทุกคนจะต้อง เห็นดีเห็นงามกับฉันด้วย คนที่มีความเชื่อแบบนี้ครับ แม้จะถูกพูดด้วยประโยคเดียวกัน สีหน้าเดียวกัน ท่าทางเดียวกัน แต่อารมณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อคำนั้นมากระทบเนี่ยจะต่างกัน ดังนั้น เวลาที่เราเห็นเพื่อนของเราครับ รู้สึกเสียใจหรืออะไรบางอย่างเวลาที่เขาเจอเรื่องกระทบเนี่ย นั่นอาจจะเป็น สัญญาณที่ดีนะครับ ที่ทำให้เรารู้ว่ามันถึงเวลาที่เราจะช่วยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสืบค้นไปได้ว่า มันมีความต้องการอะไร หรือมันมีความเชื่ออะไรหรือเปล่า ที่มันฝังอยู่ในความคิดของเขานะครับ ที่มันทำให้เขาทุกข์มากขนาดนี้ และการที่เราครับรู้ว่าความเชื่อของเขาคืออะไรนะเขาแบกความคิดอะไรมา มันช่วยอะไรครับ มันช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไป แนะนำนะครับ หรือหาทางเพื่อให้เขาเติมเต็มสิ่งนั้นได้ อย่างเช่นถ้าเกิดเขาบอกว่าจริงๆเรารู้ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกว่า เขาต้องการที่จะเป็นคนสำคัญ นะ ถ้าเราเห็นว่าจริงๆแล้วความเชื่อที่มันถูกกระทบนะคือความเชื่อที่บอกว่าฉันจะต้องเป็นคนสำคัญ เราอาจจะพาเขานะครับชวนมาสำรวจผ่านการรับฟังนะว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงผ่านการสะท้อนสิ่งที่เขาพูดออกมาบางอย่างเขาจะพูดออกมาโดยไม่รู้ตัวนะครับหรือบางทีเป็นการตั้งคำถามของเรานี่แหละถามว่าเขารู้สึกแบบไหนเขาเชื่อยังไงที่มาความเชื่อนี้เป็นอย่างไรความเชื่อนี้มันเป็นจริงหรือเปล่า การที่เราทำแบบนี้ครับ มันจะช่วยทำให้เขาเนี่ยเห็นความคิดของเขาที่มันกำลังตีอยู่ในหัวเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วพอเห็นความคิดของตัวเองแบบนี้ครับบางครั้งพอเขารู้ว่าเฮ้ยความคิดที่เขาคิดหรือความเชื่อที่เขาคิดอยู่เนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้ make sense นี่หว่า มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่หว่า เขาจะหลุดเลยผมมีเคสหนึ่งนะครับที่เคยมาขอคำปรึกษามาคุยกันนะเขาแบบเขามีความทุกข์มากและความเครียดมากกับการที่ไม่ลงรอยนะครับกับคนใกล้ตัวแล้วคนคนนี้เป็นคนที่จะต้องอยู่ในชีวิตของเขาโดยที่เขาเนี่ยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วเขาคิดมาตลอดว่าใจนึงแบบอยากจะทำร้ายเขาแต่อีกใจนึงด้วยบทบาทหน้าที่ก็ทำไม่ได้นะครับแต่หลังจากที่ได้พูดคุยกันได้ฟังได้รับฟังได้สะท้อนแล้วเขาพูดตอนนั้นเขาพูดระบายออกมานะแล้วเขาก็แบบร้องไห้นะครับรู้สึกสุขทุกข์มากเพราะว่าแบกอารมณ์เนี่ยมาเป็นปีๆแล้ว ผมสะท้อนคำถามไปคำเดียวครับตอนนั้นเขาพูดมาเขาบอกไม่ไม่ไม่ฉันจะแพ้ไม่ได้นะครับแล้วผมก็ถามว่าแล้วการชนะนี้มันสำคัญกับพี่ยังไงครับ แค่นี้เองฮะเสี้ยววินาทีครับน้ำตาที่มันไหลอยู่ฮะหยุด แล้วเขาก็แบบ มันสำคัญยังไง หายไปเลยครับความรู้สึกนั้นหายไปเลยเพราะอะไรเขาเห็นความคิดตัวเองเขาเห็นความเชื่อตัวเองเขาเห็นว่า มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนี่หว่านะครับนี่คือจึงเป็นเหตุสำคัญนะที่เราต้องกลับมาดูที่ความเชื่อของเขานะครับ ดังนั้น พอเราเข้าใจแล้วว่าไอ้อารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันเป็นธรรมดาที่จะเกิดขึ้นเรารู้ว่าอารมณ์นั้นจริงๆแล้วมันเป็นเงื่อนงำที่สามารถทำให้เราครับชวนเขากลับไปมองเห็นความเชื่อและความคิดของเขาได้ นะแล้วเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะมีทักษะในการที่สามารถที่จะพาเขาไปเติมเต็มความเชื่อเหล่านั้นนะครับความรู้สึกเหล่านั้นได้มันก็ยิ่งดีมากๆเลยหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเรารองรับอารมณ์เขาเสร็จเรียบร้อยครับสิ่งที่เราสามารถแนะนำเขาต่อได้ก็คือการให้เขาครับเติมทรัพยากรนะเหมือนเติมเสบียงทางความเชื่อนะครับที่ดีๆ เติมเข้าไปอีกเติมความเชื่อที่มันจะทำให้เขามีความสุขง่ายขึ้นเติมความเชื่อที่ทำให้เขาเนี่ยเรียกว่าเวลามีอะไรมากระทบ และเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาสามารถรับมือกับมันได้อาจจะเป็นการอ่านหนังสือดีๆติดตามนะครับหรือเรียนรู้สิ่งต่างๆเรื่องราวใหม่ๆหรือแม้อาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาฟังเพลงที่มันให้กำลังใจสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เราก็สามารถที่จะเสริมนะเหมือนเติมเครื่องมือให้กับเขาซึ่งมันจะทำให้ครั้งต่อๆไปตัวเขาจะมีพลังและมีทรัพยากรมากพอและมีความเชื่อดีๆที่ทำให้เวลามีเรื่องเดิมๆมากระทบ เขาก็จะไม่รู้สึกแย่แบบเดิมอีกต่อไปแล้ว นะครับเอาละครับถ้าเกิดว่าคุณนะเป็นคนที่จะต้องปรึกษานะครับหรือว่าเจอคนที่มา ปรึกษาแล้วเขามีอาการแบบเนี้ยอย่าลืมเอาแนวทางนี้นะครับไปลองปรับดูเริ่มต้นจากตัวเราที่เข้าใจ สภาวะธรรมชาตินี้ก่อนเข้าใจว่ามันมีอะไรที่ลึกมากกว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นก่อนและเราจะช่วยเขาได้อย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับ